มันเฮ็ดเป็นบ่ มึงดู รับเซียนนี่น่ะ แหม่ กำนิ่งๆ เนี่ย โอ้ หลายๆ อยู่ครับ นี่
คือพวกเรา
คือไข่ผัก
เข้าไป
ดูตาดี อีกทียังเงี้ยออก
นี่ครับสูตร แกงแม่ก็สิเกาะผ้า ไข่ก็สิหลุดออก คือสูตรโบราณ นี่เต็มเลยอันเนี้ยครับ ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว อ่ะ เชิญมากินนำกันเลย แซ่บคือหยังนี่
<laughs>
แจ่วก็บ่มี พอดีเลย บ่ได้ซื้อสุกยาก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ครับ มาพบพ้อผมแล้วนะครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือเด้อ มื้อนี้มาแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง นี่ ฮังบักใหญ่ ฮังบักใหญ่ ในสวนยางของเจ้าของนี่แหละครับ มีอยู่เป็น 10 กว่าฮังหมดละ มาเบิ่งกันครับว่าสิมีไข่บ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มากับยายอ้อยครับมื้อนี้ ฮังนี่ต่ำๆ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันว่าสิมีไข่บ่ มีบ่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง มีฮังหนึ่งเทิง อีกหลายฮังครับ อดปวดเอ็ดเป็ด น้ำสวนยาง อากาศก็ฮ้อนเติบมื้อนี้ พุ่นอีกสองสามฮัง แต่ฮังบ่พอใหญ่ครับ เคยเอาบ่นี่ฮะ เคยเอาบ่
เคยเอาอยู่
คือแต่งตัวจังซี่ ไปแต่งตัวดีๆ หมดเจาะ
กำลังอันนี้ก็เดี๋ยวกำลัง
เอามาซ่อน มาไม่ยังนี่ซ่อน
มาตัก
ตักกิน เนี่ย
มันกำลังอันแตก กำลังออก กำลังขู
ไหนแตกออกขูแปลว่ายังไง มันแตกมันออกคือมันขู
ใบบักยาง
มันแตกมันออกมันขู
ใบมันขูกำลังแตกยอด
เออ เว้าสิไคแน่ โอ้ มันเฮ็ดเป็นบ่ มึงดู รับเซียนเลยนี่ เอา มีบ่ล่ะ
มีเด้
มีเข่าถงบ่ เอาสั้น มีอยู่ มีอยู่ครับ ต่ำๆ นี่แหละ เอา แยงแห้งแน่ บ่ผากดอก ไข่ใหญ่อยู่ ผมสิใส่สูตรแบบว่า ใส่น้ำครับพี่น้อง เทใส่น้ำไปบ้าน
ถืกลูกมันถืกถึงเลย
ถืก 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 จะไปบ้านเอา เอาใส่แป้งมันสิตายครับ อนุรักษ์ไว้ครับ ส่วนมากเขาใส่แป้งนี่บ่เหลือครับ ไม่ได้ ให้ลองกำกล้องดูเป็นยังไงยายอ้อย
บ่ได้กดหรอกที
บ่ เขาวะ
ห่าง
ห่างอันนี้ห่าง กระไทย
แค่กดพร้อมบ่
บ่กดไก่กำซื่อ
เอากะกำซื่อๆโยงไปนี่
บ่แน่กล้องบ่
เนี่ย
โอ้ไข่ผัก ไข่มันแดง
มันใหม่ๆมันก็หลายดอก
มีแต่ไข่สิ ตรงแง่มันนะ
มันย้าย
คูเนี่ยได้แน่ละ ไป น่ะแน่กำนิ่งๆเนี่ย นี่กล้องอ่ะ โอ้หลายอยู่
เอาออก
มาเทดูอ่ะ เทดูเทคูดู
ว้าย
เทมันเขาแล้วเฮ็ดเฮียเด้อ หลายบ่
เอาไปเดี๋ยว
เอาคนถ่ายอยู่โอ้ย โอ้หลายๆอยู่ครับ นี่ ที่ไข่ผัก
เอาลงมาเอาลงมา
ใส่สูตรใส่น้ำเอาครับ มีไข่ไหม
เอายาก เอาน้ำส้มมันก็
ก็ไข่ผักโอ้ได้กินบ่เนาะ ไข่ผักก็มี ไข่เป่ก็บ่มี หลายแท้
จะไปใส่มันไม่ได้กินน้ำ
ต้นดอยมันบ่ได้กินน้ำ มันก็ตรง ว้ายหอดบ่เนาะ หอดสิบ่ นี่บ่
ไข่ผัก
โอ้หลายอยู่แต่เป็นไข่ผัก
ถือพวกเรา
คือ ไข่ผัก
ลงไป
บ่ เอาละ นี่ไงห้างอีก
นี่ครับ
ห้างนี้ห้างต่ำ เดี๋ยวเบิ่งนี่กับโปะอย่างมีห้างหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งทรงมีไข่ใหญ่อยู่นะแต่อันนี้มีแต่ไข่ผัก เป็นพื้นที่เทิงดอย บ่มีน้ำ ไม่มีแต่ไข่ผากครับพี่น้อง มีแต่ไข่ผาก ไปเบิ่งห้างที่ในกระโปรงกัน โอ้ย สิได้ไปก้อยแซ่บๆ มีแต่ไข่ผาก
เอาถือลงไปเด้อ ให้มันแม่มือ
เอาโจกเอานี่
นี่สิ เฮ็ดจังซี่
โจกแม่ ไปดึงออกเอาไปเทใส่หั่นตัว เคาะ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 ใส่อันคุตัว ว่ามีไข่ไง มีไข่ไงอยู่ นี่ เออ มีไข่ไง นี่มันก้อนๆ เนี่ย หยิบเอา หยิบเอา นี่ มีไข่ไง มีไข่ไง คน คน เออ ซิมเบิ่ง
ปีหน้าไม่เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา เอาของ
อีกครั้งหนึ่งถึงมีไข่บ่ ดูสิไปไว้ มันกำลังก่อใหม่อยู่ ทันได้มีดอก ไปกลับบ้านตัว เดี๋ยวมันสิตาย แช่น้ำโดน ไปปล่อยบ้าน ผมสิบ่แป้งใส่ครับ แป้งใส่มันอันนี้ ตาย ทางกลับครับ
เป็นเรื่องเก่งว่า
เริ่มสิเป็นเป้งก็มี มีฮังนี่แหละสิเป็นโต ฮังทางลุ่มมีแต่อันไข่ผากครับพี่น้อง ไป ไป กลับ นี่สวนยางเจ้าของนี่แหละ บ่แม่นสวนคนอื่นดอก คนอื่นเขาบ่ให้เข้า บางเทื่อเขาบ่มาลักแหย่ครับพี่น้อง เขาต้องแหย่ก่อน
ถือเด้อ เรียนไม่รู้
แค่มีแต่ไข่ผาก ไป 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 เดินทางครับ กลับบ้านไปหาก้อย หาคัดออก เดี๋ยวมันสิตายก่อน คัดเอาลูกเอาแม่มัน ไปเป็นต้นมะม่วงบ้านพุ่นละ นี่แต่ไข่ผาก
มันมาจังซี่ตัวเนาะ
ปล่อยมันแผ่นะ อีกอันหนึงอยู่ในโกนไม้ ห้างมัน เอาบ่ได้ ไป
หาไปหาหยังว่าเราเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ที่ห้าง
เที่ยวสวนยางครับมื้อนี้ ดอยสั้นนั่นล่ะสวนยาง ใบยางก็มื่นมื่น คักเพิ่นแต่งตัวมาหามดแดง ไอ้อ้อยเอ้ย ออกง่ายบ่ นี่แต่ไข่ผาก <laughs> เป็นเป่งแน่ก็มีเอาตัวนี้ เป็นเร็วแท้
เอาไข่ผากออกก่อน
นี่ครับสูตรแบบโบราณ สูตรนี้แล้วมดค่อยบ่ตายครับ อนุรักษ์ไว้ แต่ถ้าหากเขาใส่แป้งนี่มันตายครับ ปีหน้าบ่ได้กินดอก ตายเบิด
มัน
ที่ไข่ตรงๆ จะแม่เป่ง
เฮาแช่น้ำสิมันบ่ตายครับแม่มันเนื้อกับฝืนครับ จะข้าวตรงนี้มันก็ฝืนบ่ตายคือยังเฮาใส่แป้งครับ ถ้าแช่โดนก็ตายอยู่
เป็นมือก็ตายอยู่นั่นแหละ
เป็นมือตายอันนี้มันผ่านมาบ่ถึงชั่วโมงบ่ถึงบ่ตายเที่ย เดี๋ยวจะเข้ากับฟืนครับ มายัดน้ำได้โดนมาบ่ตาย โอ้เดี๋ยวก้อยไข่ผักมาเนี่ย
เออนั่นนี่ รู้ตาดีอีกทียังเงี้ยออก
นี่ครับสูตรแกงแม่ก็สิเกาะผ่าไข่ก็สิรุดออกคือสูตรโบราณ นี่เต็มเลยอันเนี้ยครับ สูตรนี้หมดสิบ่ตายครับเดี๋ยวไป เอา ไปจะข้าวกับฟืนครับ ไม่หูดสิกระตายไปทันแล้ว
ตัว บ่ได้ขูดแห้งตัวใดมัน แตกมันก็ตายอยู่ตัวใดบ่แตกก็บ่ตาย
ติดบ่ซ้ำเอาแป้งใส่ซะบ่
อ๋อ บ่ขูดแห้งเนาะ
ใส่ตัวผสมน้ำผสมอุ้ยห่วย เอาไปปล่อย
เนี่ยน้อยๆนี่ มีแต่ไข่ผาก
เนาะเอาตัวลูกกินแม่นพร้อมสมๆแกงสิ
แกงมันสมบ่
ก้อย
เอาออกซะก่อนตัว ก้อยลองเบิ่งซะก่อนคันมันบ่สมก็นี่คันมันสมก็ อันต้มน้ำออกซะก่อน
ก็มายินออก
เออ มีแต่ไข่ผากเนาะ
แต่ยังด้วยหลายมันได้
เอาหุ้มไปที่หยัง
สูตรนี่ยาเฮ็ด ได้หลายอยู่พุ่นน่ะ ปนแม่มัน
มันมีแต่ไข่ผาก
โอ้ได้หลายอยู่
เริ่มไข่ผาก ได้หลายอยู่แล้วมันมีแต่ไข่ผาก
จะไข่ผากดำๆ
ไข่ผากมันไข่น้อยฮู้บ่
หูอยู่นี่สิบ่ฮู้เลย
เข้าไทยไป
หลังจากที่มาปล่อย นี่บ่ตายครับ ฟื้นครับนี่ตายแล้ว
ไม่เลี้ยงต่อ
เลี้ยงต่อพุ่นน่ะไตไม่เต็มต้นแล้ว
มันคือเป็นมดแดงมันคือบ่เป็นตอ
มันเป็นมดแดงมันแม่นตอเอามาเลี้ยงตอแต่เป็นมดแดง นี่ ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
หอมพริกใส่ตัวบ่ต้องใส่บักนาวยากแล้วมันสมแล้ว
สมแล้วแซ่บ ใส่แม่มันพร้อม
มีไข่ผักมันเลยสม
ไว้ที่ทำการก้อย <laughs> คั่วแบบบานๆใส่เกลือจักหน่อย
เกียกับบ่ใส่หลายดอกแกงเข้ม อาหารมันยังไงใส่อีก เริ่ม
ใส่ไปแล้วปลาแดก2 ช้อน
เอาบักพริกซ้อนหนึ่ง
นี่บ่เผ็ดดอกใส่อีก
เฮ้ยแต่จะกินไม่ได้
ปลาลิ้นบางเท่านี้
ลิ้นบางตัวผู้เฒ่าเนาะ ซ้อนหนึ่งพูดพูด นี่ล่ะ บ่ใส่ดอกเนาะรสดีใส่แต่ผงชูรส
โอ้ยพอใส่ดอกรสดีพอใส่โดน
ใส่แต่ผงชูรส
ข้าวคั่วได้มีบ่ล่ะ
นี่
ครับเทไว้ก้อยซีนก้อยซีนก้อยไข่มดแดง ง่ายๆครับสไตล์ไทยบ้าน สูตรโบราณครับ มีผักนี่ก็จะมีเป็นหอมเปรย์ หอมแบงหอมบัว ผักสะระแหน่
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วแล้วมัน คนโหลดทุกคนเราซิมเบิง
อันนั้นก็ใส่ที่หลังติ
ใส่โหลดแล้วเนาะแต่เจ้าแล้วสูตรเจ้า
<laughs> เห็นมันใส่ไว้วะสิใส่ให้มันงามติซั่นดอก ซอย
นี่
ซอยขี้ลาย
ผักเข้าจะมีหอมหอมหยังแน่
หอม สะระแหน่หอมปี ผักป้อม ผักบัว ผักอิหยังก่อนผัก
ว่าถ้ามีอะไรก็ใส่ไปโหลดเนาะ
ผักหอมหยังใส่ได้เบิดล่ะ
หอม หอมแบง หอมแบงหอมบัว ว้ายซิมมึงดูบาทีนี่ แบบง่ายๆครับขวคือใส่หน่อยแท้ ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
หอมหอมลงใส่บักนาวหยากสมแล้วสมแม่
โอ้ยใส่ยากดอกเอาใส่หลายแล้วก็ใส่อีก
นี่
ซอสเข้าไปกัน
ขั้วบ้านๆ
แล้วแต่ผู้มักข้าวคั่วน่ะใส่หน่อยใส่หลาย
ขั้วกลางเดิน นี่เป็นอันเซ็ตครับเฮ็ดหยังยากสำนีก็แซ่บแล้ว หอมเลย กินเลี้ยงซุปเลี้ยงซุปบะหมี่
เอ้ย ใส่หอมมือหนึ่งคือสุกมีตัวจาง
อย่าผิดพลาด นี่ต้องซิมเบิ่งสูตรชิม
บ่กล้าใส่หลายยำเค็ม เพราะมัน ซ้ำใดซ้ำหนึ่งจะค่อย เติมเอา
นี่
โอ้ยบอกตัวนี้ใส่พริกหลายเผ็ด
ดินบางดินอ่อน มันใส่หาซ้อนมัน
นี่แล้วสิกินบ่ได้ เฮ็ดให้คนอื่นกินเจ้าของสิกินบ่ได้ เผ็ด
เป็นอันเซ็ตครับ
เจ้าของก็สดกินได้ไหมแซ่บบ่ ย่านถือบักพริก
ทายอยู่เนาะพอดีทายสดประเด็น
บ่แม่นหรอกย่านถือบักพริก แล้วบ่กล้าซิมแห้งย่านถือบักพริกเผ็ด
กินจืดกินจางสุดโบราณนี่ หอมแต่ว่าน้ำลายแตกแล้วบัดนี้ได้กิน
โอ้
นี่ครับ
ยแขนเศร้าเงาดีใช่ปะ
แคนดีแล้วมันสม เบ
แขนเศร้าเงาเลย
ย
อยากได้ปลา
ตุ๋ยกับเขาวหอนๆเนาะ
อยากได้ปลามาก่อยซิเนาะ
ปลามาก้อยใส่ข้างแล้ว เบยแซ่บอยู่แซ่บอยู่ ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วลองแซ่บบักน้ำย้อน สมพอดี สมพอดีเนาะ
แซ่บแล้วสมพอดีเลย บ่นะหาใส่ผักเน่าเนี่ย
แล้ว
แซ่บแล้ว หน่อยกดว่าอ่ะเชิญมากินน้ำกันเลยแซ่บคืออย่างนี้
<laughs>
แขวกับบ่มี
เอาละครับ มักจะได้กับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับครัวยายไหวมือนี้
แขวกับบ่มี
เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปครับนี่ก็เฮ็ดเป็นครัวแบบบ้านๆครับง่ายๆ บ่ได้ถูกสุขอนามัยปานใดดอก
หัวออก หัวออกมาแขวกับบ่มีดอก
เฮ็ดอยู่กลางเดินกลาง ขี้หาดขี้หินนี่แหละ
เงี้ยหน่อย
ครัวก็ได้เฮียนหน่อย
เงี้ยหมองพักร้อน
พักร้อนกินแบบง่ายๆสไตล์ของเรา
หมองอื่นมันร้อน อยู่นี่เย็นดี
นี่เรียบร้อยครับ
พอดีเลยบ่ได้เจอสุกยาก